มาดูวิธีการแกะตาสับปะรดนะคะ
อืม
นี่ค่ะเขามีมีดโดยเฉพาะค่ะ
มีขายด้วย
เห็นไหมคะ โอ้ ง่ายมากเลย
เอาไหมล่ะน้องก็ให้
เอาค่ะ
ถ้าตาง่ายนะตรงเลี่ยนเอง
เอา
ตรงบาท ไม่เป็น2 บาทที่ออสเตรเลียออสเตรเลีย
โอ้เขามีที่แกะแบบนี้อ่ะดีจังเลย
อืม
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ดูนะคะ เพื่อนเพื่อน หอมค่ะ นี่คนปอกนะคะ ไม่ใช่ pia nuch ค่ะ น้องสาวลุงเปียค่ะ
อืม อ๋อมีน้องด้วยเหรอเขาก็
เป็น <laughs> ว่าแล้วเวลาเขาขายมันถึงได้สวยจัง
เมียมานั่งคุ้ม เมียมานั่งคุ้ม มานั่งคุ้มเมียมานั่งคุ้ม
เดี๋ยว
เมามาเยอะ
เอามาลงได้เต้ยได้มาอีกนึงโอ้ยธรรมชาติ
อ๋อเดี๋ยวโกโก้ชาไปเอาเจ๊ไม่ได้ไปเอาเดียว
ไม่เพิ่ง
โกโก้เมายังอ่ะ
อยู่โกก็ไม่ได้ไป